เฮ้ยไม่สวยอะไม่สวยไม่สวย
ฉันไปทำ อะไรฮะ
ไม่สวยไม่สวย ซูพีม
อ่ะเดี๋ยวค่อยร้องแล้ว เอาไหม
ไม่สวยเท่าไหร่
โอ้โหมันหายากแล้ว
หายากเออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอเคร้องเพลงไป
ใจเย็น
ร้องเพลงร้องเพลง
มึง
ร้องเพลงร้องเพลง
มึงก็รีบร้อนอ่ะมึงรีบร้อนเกินอ่ะ
ร้อง ร้องเพลงร้องเพลง
มึงรีบร้อน ใจเย็นก่อนนี่ไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวร้องเอานี่เดี๋ยวร้องร้องให้ฟังเพลงหนึ่งแล้วก็ช่วยอุดหนุนอย่างหนึ่งนะ
อ่าได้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 
ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไปหาใคร
เฮ้ย ร้องดีดี
ห้ามเท่าไร ตัวเธอยิ่งไปจากฉัน บอกตัวเองให้จำว่าเธอทิ้งไปมีคนใหม่ ที่ผ่านมา ไม่มีค่ามาพอ มันเจ็บตรงที่เธอเอา หัวใจฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ที่แพ้ ที่แพ้คนใจร้ายที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตายสุดท้ายรักแท้ก็แพ้คนหลายใจ อุดหนุนด้วยอุดหนุนด้วย
ได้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 ลูกพี่
ยังไม่ได้ร้องนาน ร้องเป็นแจ็คบิ๊กแอสเลยเสียงเหนือเลย
ตั้งใจร้องหน่อยตั้งใจร้องหน่อย
แววตาเธอนั้นดู เธอสุขสม ต่างจากฉันที่มีแต่ความเสียใจ คงเป็นเพราะฉันไม่
เปลี่ยนคีย์วะเนี่ย
น่าสนใจ ได้แต่ทำใจ ก็เกิดมาเพื่อโอ้ บอกตัวเองให้จำว่าเธอทิ้งไม่มีคนใหม่ที่ผ่านมาฉันคงไม่มีค่ามาพอ มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจ ฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักเธอที่แพ้ ที่แพ้คนใจร้ายที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตายสุดท้ายรักเธอก็แพ้คนหลายใจ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เพลงกูจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
น้ำมะนาวไหม เฮ้ยจิบน้ำหน่อยนี่จิบน้ำหน่อยจิบน้ำหน่อย ยังไงเนี่ยเราอะร้ายไปเลอไปยังไง
กดไหลย้อนร้องไม่ดี
โอ้
กูว่ากูเลิก
หนักแล้วหนักแล้ว มามาเสื้อบอลเสื้อบอลมีตัวเล็กเปล่า
อ่ะ โอเคโอเค ฮะฮะ
ตัวเล็กมีเปล่า
นี่
ลากมาลากมา
รายได้นะทำบุญนะทำบุญนะ
ได้พี่อนุโมทนาบุญ ในวิวเหรอ
เดวิลหนึ่งตัวเลือกเอาหนึ่งตัวไซส์ L
ในวิวกับอะไรอันนี้เล็กเล็กสุดยัง
คุณเขาใส่เป็นแนวฮิปฮอปเดี๋ยวนี้เขาใส่ไซส์ใหญ่กันไซส์ L
หลอกจริงเอาแล้ว เล่นผมแล้วหลอกปะเนี่ยหลอก
จอห์นโซน
หลอกผมปะเนี่ย
จอห์นโซน
ไม่หลอกผมเปล่า
นี่จอห์นนิว ฮะ
อันนี้หลอกผมเปล่าหลอกผมเปล่า
ไม่หลอกนี่หลอก
โอเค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  คนนี้ใครคนนี้ใคร
จอห์นโซน
จอห์นสโตน
เบอร์ห้า
เฮ้ยตัวนี้น่าสนเก่าเก่าเท่าไหร่ว่ามาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ไอ้นี่หายาก ฮะ จิตใจเราอะแล้วแต่เราจะทำบุญแล้วแต่เราจะทำบุญจริง
จริงป่ะ อ่าได้เดี๋ยวไลน์ไป
แต่ ให้น้อยนี่ก็ก็เฮียนะ
<laughs> ให้น้อยไม่เอาเหรอ ก็แล้วแต่ทำบุญนะ
เอาเวลา มึงไปทำ มึงทำบุญมึงทำมึง
เออ
ก็เข้าใจ แต่ก็
ได้ ได้ได้โอเคโอเคได้เลยได้เลยเพื่อพี่
เข้าใจแหละ ตอนนี้อ่ะตอนนี้เราต้องช่วยกัน
อนุโมทนาบุญ
เราต้องช่วยกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต้องช่วยกัน
ได้ยินดียินดี
นี่มีหมดป๊อปปลานี่มี
ไปเอาตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ พี่แจ็ค
ตัวนี้นะแคปเลยตัวนี้เอาไปแล้วนะโอเค
แคปด้วย แคปด้วยเหรอ
ไม่แคปก็ได้แต่จะจำให้
เออเดี๋ยวไลน์ไปเดี๋ยวไลน์ไปเดี๋ยวไลน์ไป
เอาเพลงอะไรอีกเพลงเนี่ยไอ้ไอ้เพลง
อ่ะได้เกิดมาเพื่อหักอก
เอาเพลงอื่นดิ
เพลงอื่นเหรอเดี๋ยวคิดแป๊บ <coughs> เพลง bbenzalert ได้ป่ะ ใยห่วง
เพลงไงนะ
ใยห่วงเพลง bbenzalert
ใคร
<laughs> เพลงผมอ่ะ
เออเบนเลิศโอเคโอเค
เออ อะไรเนี่ย
เบนเลิศนะ
bbenzalert bbenzalert
เบน bbenzalert เขียนไง
B E N Z
B
A L E R T
ช้าดิ B อะไรนะ
ถึงไหนแล้ว
อันแรกเลย B อะไร
D E N
แล้วอะไรฮะ
N N
เบนเบนละ
อ่า Z A A N มด
แล้วอะไร
L Los Angeles
L แล้วอะไร
E R T
E R T
ขึ้นมา
ปุ่มกดหัวใจ
เอ้ยยายห่วงยายห่วงเพลงใหม่สิ
ยายห่วง นี่ไง
บางที
เฮ้ย
เวลาเราห่างไกลกับคนที่เรารัก เราอาจจะหลงลืมและคิดว่าความห่วงใยนั้นได้จางไป แต่เพียงข้อความบางคำที่เขาส่งเข้ามา มันกลับทำให้เราเกิดคำถามว่าจริงๆแล้วความรักอาจจะไม่ได้ไปไหน
นี่ร้องยังเนี่ย
ยังยังยังใจเย็น
เฮียนึกว่าร้องแล้ว
ใจเย็นใจเย็น มาแล้วมาแล้ว
ลืมตาขึ้นมามองไปอะไรก็แปลกไป จากเดิม
เออทำท่าไป
เคย เพียงคนคนหนึ่งที่ต้องจากกันยังทำให้ฉันเจ็บจำ ไม่ลืม เหมือนฉันจะไม่เป็นอะไร
ช่วยร้องเลยครับ
แต่ใจ
วู้ฮู้
ยังไม่คุ้นมัน ไม่รู้ โลกที่เธอตรงนั้น ดีจริงไหมจะมีสิ่งใดบอกกับฉัน ความรักรักยังไม่ไปไหน ยังฝังฝัง ฝังในใจดวงนี้ ฟ้า ช่วยบอกเธอฉันสักที เหตุผลคนนี้จริงๆที่หัวใจ ไม่รู้
โอเค
สุดยอดสุดยอดโอ้โห
โอเค ร้องยังไงเพราะจริงเสียงเหมือนต้นฉบับเลยนะเราอ่ะ
เป็นเรื่องเลย พี่ฝึกมาดีพี่ตั้งใจร้อง
ฝึกมาดีฮะ โอเคได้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 
ซื้ออีกตัวได้ไหมเอาเพลงอื่นไหม
อีก อีกตัวนะ อีกตัวอีกเพลงเหรอ
เอาก็อยาก ใครอยากร้องเพลงซื้อเสื้อเสื้อกูอะ หรือเอาอีกเพลงเท่าอีกเพลงก็ตั้งหนึ่งตัว
บราซิล บราซิลบราซิลนี่ยังไงบราซิล
อ่ะถ้าซื้อบราซิลทำบุญให้เพลงหนึ่ง
ดู ดูก่อนดูก่อนบราซิลเลยดูก่อน
เอาสิ
เรานี่ไม่ได้นะ เฮ้ย
ทำบุญทำบุญ
อันนี้ใครอันนี้ใคร
ไอ้นี่ก็ไม่มีใครเลย
ไม่มี ไม่มีใคร อันนี้ไซส์ไซส์ใส่ได้อะ
เป๊ะเลยสวยเลยแหละ
<laughs> เป๊ะเลย
เอาไหมทำบุญ
ดูดูดู
คิดดีๆทำบุญ
ดูอีกตัวดูอีกตัวนี้
โรนัลโดนี่
โรนัลโดเอ้ยโรนัลโดใหญ่ไป
แต่ได้ทำบุญ
ได้ทำบุญนะ
ถ้าเอา ให้ร้องเพลงอีกเพลงหนึ่งเอาเพลงอะไร
เฮ้ย อีกเพลงหนึ่งเหรอ
มันก็ก็ถ้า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 อุดหนุนน่ะแต่ถ้าไม่อุดหนุนไม่ได้ร้องเพราะเดี๋ยวจะคาราโอเกะกับคนอื่นแล้วเพราะว่าถ้าใครอยากร้องเพลงกับผมซื้อของผมหนึ่งชิ้น
ถ้าอุดหนุนเหรอ อ่า โอเคให้คนอื่นเลยให้คนอื่นเลยให้คนอื่นเลย <laughs>
โอ้โห ไอเย็ดโด
ให้หมดเลย
ไอเหี้ย ได้น้องรักคิดถึง
โอเค
หนึ่งตัวนะ
ได้